เมาฉ่ำยำบันเทิง
โดนเจิมแล้วจ้าเมื่อซีรีส์ The White Lotus ที่สาวลิซ่าร่วมแสดงได้ปล่อยทีเซอร์มาให้ชม แต่กลับเจอดราม่าสนั่น หลังเห็นการย้อมสีเหลืองอ๋อย ถามแบบนี้จงใจเหยียดไหม แถมยังวีนลิซ่าแรง รับงานเรื่องแรกก็เลือกแบบนี้หรอ ปล่อยทีเซอร์ปุ๊บก็เจอดราม่าปั๊บสำหรับซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3 ที่ได้มาถ่ายทำในประเทศไทย โดยมีทัพนักแสดงนำของไทยร่วมแสดงเพียบ รวมถึงเซอร์ไพรส์ใหญ่อย่างสาวลิซ่าแบล็คพิงก์ก็มาร่วมแสดงด้วย ซึ่งตัวซีรีส์ได้ตกเป็นประเด็น เพราะการใช้โทนภาพสีเหลือง ชาวทัวร์ทั้งหลายก็เลยมองว่า แบบนี้จงใจจะสื่อให้ชาวโลกเห็นว่าภาพลักษณ์ของประเทศไทยดูด้อยพัฒนา ป่าเถื่อนและล้าหลัง feel เป็นประเทศโลกที่ 3 หรือเปล่า โดยก่อนหน้าที่ทีเซอร์ The White Lotus จะถูกปล่อยออกมา สังคมไทยได้ตั้งคำถามถึงโทนสีเจ้าปัญหามาหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นดราม่าซีรีส์เกาหลีชื่อดัง มาเผยแพร่ฉากถ่ายทำในไทย และมีการย้อมภาพให้ออกเป็นโทนสีเหลือง ทั้งที่ก็สามารถนำเสนอมุมมองสวยงามได้ หรือจะเป็นที่ดราม่าหนักๆ อย่างโฆษณา Apple ที่เจอถล่มยับ เพราะนำเสนอภาพเมืองไทยดูทรุดโทรมและล้าสมัย ตกเป็นประเด็นดังระดับประเทศ จนต้องออกมาขอโทษและถอดโฆษณาออก ประเด็นร้อนแรงขนาดนี้คนก็เลยแห่มาตั้งคำถามกับซีรีส์ The White Lotus กันบ้าง บางคนก็วีนฉ่ำพาทัวร์ไปลงนักแสดงอย่างสาวลิซ่ากันด้วย เพราะมองว่าในฐานะที่เป็นซุปตาร์มีแฟนๆ อยู่ทั่วโลก ลิซ่าอุตส่าห์รับงานแสดงซีรีส์เรื่องแรกทั้งทีทำไมถึงรับเล่นเรื่องที่เกรดสีภาพให้ประเทศบ้านเกิดของตัวเองดูแย่ด้วย แต่ทั้งนี้แฟนๆ ซีรีส์และแฟนๆ ของลิซ่าก็ออกมาช่วยพูดให้ว่าอย่าเพิ่งดราม่ากันเลย เพราะหากใครเคยชมหรือติดตามซีรีส์ The White Lotus ในซีซั่นก่อนหน้า จะพบว่าซีรีส์ได้ใช้ภาพ mood โทนสีแบบนี้ตั้งแต่ซีซั่นแรก ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะฮาวาย หรือจะแคว้นซิซิลีของอิตาลี สถานที่จะมีภาพลักษณ์หรูหราหมาเห่าแค่ไหน ก็ถูกเกรดสีภาพออกมาเป็นโทนเหลืองเหมือนกันหมด โดยทางเบนคัชชิน ผู้กำกับภาพของซีรีส์ The White Lotus เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาพยายามคิดว่าควรนำเสนอสถานที่อย่างไร โดยที่ผู้ชมจะต้องรู้สึกถึงความงดงาม แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความอันตรายได้ด้วย เพราะต้องทำให้ดูสนุกไปพร้อมๆกัน ซึ่งคัชชินมีความเชี่ยวชาญในการใช้โทนสีเข้มเป็นอย่างดี ดังนั้นโทนสีของเรื่องจึงออกมาเป็นดังที่เห็น ส่วนใครที่เอาไปเปรียบเทียบกับโฆษณา Apple นั้น ก็ขอให้มองว่าคนละบริบท คนละประเด็น เพราะ The White Lotus เป็นซีรีส์เสียดสีสังคม แต่ Apple เป็นโฆษณาที่ควรทำออกมาดูดี แต่ตัวโฆษณากลับกดให้ไทยดูล้าหลัง ไม่ใช่แค่การย้อมสี แต่หลายอย่างในโฆษณาต่างหากที่เหมือนเหยียด มีแต่อาคารเก่าๆ รถเก่าๆ ดูไม่พัฒนา ซึ่งต่างจากตัวซีรีส์ที่มีมวยไทยมีโรงแรมหรู ดังนั้นมันคนละกรณีกันไม่ควรนำมาเปรียบเทียบตั้งแต่แรก งานนี้กระแสก็เลยตีกลับคณะทัวร์ที่เหวี่ยงที่วีนตัวซีรีส์และสาวลิซ่าว่าก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไร ก็ควรไปศึกษาดูซีรีส์ก่อนเถอะ เพราะเขาย้อมสีเหลืองมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว และหากตัวซีรีส์ไม่ดีจริง ก็คงไม่มีรางวัลการันตีมากมาย ดังนั้นสาวลิซ่ารับเล่นเรื่องนี้ก็ถูกแล้วจ้า เอาเป็นว่าตัวซีรีส์ได้ใช้mood and tone สีเหลืองมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะคะ และเป็นซีรีส์เสียดสีสังคมที่มีรางวัลการันตีมากมาย ดังนั้นทัวร์อย่าเพิ่งลง แล้วมารอชมความสนุกกันดีกว่าค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ